ครับนี่คือบรรยากาศ ก่อนมวยศกอยู่เทศบาลตำบลกุดน้ำใสครับนี่ครับซอยจุครับ ได้รับ ความอนุเคราะห์จากพี่วันนิมิตนะครับผม พี่วันนิมิตพี่สอการนะครับบอกเลยป๋าจุเลยจุน้ำกัน เสียวันนิมิตเป็น สมนาคุณทีมงาน ปีกองแล้วก็เวที กินน้ำกันนะครับ พี่วันนิมิตเจ้าของพ่อนที่หน้า นี่ครับ ผมมาเตอร์ครับข้อสิ้นคือกันได้รับความอนุเคราะห์จากพี่วันนิมิต นะครับ พี่สอการพ่อนที่หน้านะครับเพิ่นบอกว่า สนับสนุนทีมงานนมกอบสารคามแล้วก็ทีมปีทีมเวทีเพิ่นว่าสนับสนุนเนื้อ เนื้อตลอดนะครับสำหรับพี่วันพี่วันนิมิตนะครับ พี่วันนิมิตเล่าก็ หักแพงกันเพิ่นว่าเพิ่นทักมาหาผมแต่ว่ามาปากาศมา กำลังส่งงานพี่วันนิมิตนี่
ได้
เอากินว่าได้หน่อย
บ่ได้หน่อย
กินว่าได้เอาเลยนี่ครับปากาศประธานใหญ่ครับนี่เสียวันนิมิตนี่เบิ่งเอานี่ <laughs> เขาเอิ้นเสียวี่มานำเนี่ยนะ มาป๋ามา
ของต้นหอมใส่มะนาวใส่
จากผลิตภัณฑ์พรทีน่า นะครับ
ยาวผมว่ามันดี
เพิ่นเฮ็ด นะครับเฮ็ดกับทีมงานบุคลากรข้างเวทีเยอะตลอดนะครับสำหรับพี่วันนิมิตนะครับ กะเพิ่นอยากให้อยู่ให้กินน้ำกัน นะครับเพิ่นสนับสนุนสามโลเพิ่นว่าอย่ากินเหลือเพิ่นว่ากินให้เบิด <laughs> กินจังได๋ไม่ใช่สิเหลือ หนุ่มกอบว่า นะครับขอบคุณพี่วันนิมิตนะครับนี่ป๋าเติ้งครับนี่นี่เมื่อฉมังซอยจุนี่ป๋าเติ้งเบื้องกล้องได้นี่ พี่วันนิมิตเนาะ
ขอบคุณครับวันนี้เม็ดเดี๋ยววันนี้เม็ด
อ่านี่
เนี่ยเพราะก็แล้วเขามาให้ที่บ้านหัวเขา
โอ้ ครับครับครับ
นี่ลูกโดด
ครับนี่ครับเสียงามเจ้าของท่องพุ่นสปอร์ตสนับสนุนเสือให้นี่ นะฮะ
เดี๋ยวเสียวันเสียมือเสียเสียเสียมาให้พวกผม
เออ เออเสียพ่อนที่หน้าวันนิมิตนะทีครับอ่าล่อลุ่นล่อลุ่นนะครับ <laughs> เพิ่นกำลังลงมือครับนี่ครับนำทีม โดยกบสารคามครับ
ว่ามัน
นะครับ
หลายแซ่บหลาย
ขอบคุณพี่วันนิมิตอีกเท่านึงครับ อืมอาหารสิงโตเพิ่นว่า อาหารราชสีห์ เอาเลยมากินน้ำกันครับมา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 ครับมากินน้ำกันเร็ว สนุนมากินซอยกันนี่ <laughs> มาครับป๋าหนวด
คนเคยเห็น มากกว่าไม่
เพิ่นว่าเมนูอย่าปากเพิ่นว่าซอยจุเพิ่นว่า
มวยชุ่มมวยชุ่มมาใส่เหรอเด้อมาเกลือเอาเลยไปมาเกลือท่านเลย
เออผู้หามา เพิ่นก็จะถือใจผู้เสียเสียเงินแท้สิ้นเห็นไหม กำลังค้นแก้วครับอืม เป็นว่าเมนูจะปาก เบอร์กินไปเลย
กินแล้วแม่นั่นซุ่มๆนะ กินเข้าไป
พริกเข้าไปมา
มาก็ได้มันพริกก็มีโอ้สะใจปานนี้
นั่นลูกโดดอ่ะ
อืม เอากิน กินโซ่จะครับแน่พะยี่เติง
ช่วยเสียบ้านบ่
เออโซ่เสียวันแน่หนึ่งเอาเข้าไปไง
เสียได้ครับเดี๋ยว
เข้าไปไงเข้าไปไง จำ เออ
ขอบคุณครับเสียวันที่นำเนื้อมาให้ปีสดทีมงาน
แม่ คำตาตี
และเสียก๊อฟ ขอบคุณมากๆครับเสียวีด้วยครับขอบคุณมากๆครับผม
เออ เจ้าของไผ่งามรีสอร์ท ครับพี่น้องมาแถวน้ำพองว่ามีหม่องพักกับมาไผ่งามรีสอร์ทครับ